พืชหัวคือพืชที่มีรากและลำต้นใต้ดิน ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ครับ พืชหัวสามารถแบ่งได้เป็นสี่กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือพืชหัวอาหารได้แก่หัวเผือก หัวมัน กลุ่มที่สองได้แก่กลุ่มพืชหัวสมุนไพรนะครับ เช่น ขมิ้นชัน กระชาย พืชหัวกลุ่มที่สามได้แก่พืชหัวไม้ประดับ เช่น กระเจียวปทุมมา และพืชหัวกลุ่มที่สี่ได้แก่พืชหัว ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมความเชื่อนะครับ เช่น ว่านชนิดต่างๆครับได้แก่ว่านจูงนาง ว่านดอกทองเป็นต้นครับ ด้วยความหลากหลายของชนิดพืชหัวและการใช้ประโยชน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจึงได้รับมอบหมายจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ ในการจัดทำโครงการข้อมูลบัญชีความหลากหลายพืชหัวและการใช้ประโยชน์ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการสำรวจชนิดพืชหัวที่ชุมชน หรือวิสาหกิจชุมชน มีการปลูก มีการผลิต หรือมีการแปรรูปทั่วประเทศ
ตัวที่เราเราซื้อไปเราใส่ตู้เย็นได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
เก็บได้นานเท่าไหร่อ่ะ
สามเดือน
อืม
นี่ผมอยู่ที่อำเภอทองผาภูมินะครับ วิสาหกิจชุมชนกาแฟและบุกพุเยนะครับ นี่นะครับเส้นบุกนะครับที่เอามาผัด ขี้เมานะครับ กินเลยนะครับ กรอบนุ่มนะครับ ดีกว่าเส้น ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะครับ แล้วแถมเป็นอาหารสุขภาพด้วยนะครับ มีขายออนไลน์นะครับ ติดต่อที่วิสาหกิจชุมชน กาแฟและบุกพุเยได้นะครับ เอาไปทำกินรับรองนะครับ อร่อยมากครับ หัวแห้วที่งม <laughs> เดี๋ยวต้องไปล้างนะครับ
ของเด็กจะไม่ไหวจะไม่ไหวค่ะ ช่วยช่วยก่อน
มาทดลองกวนขนมวุ้นแห้วนะครับ
บ้านลุงแวนบอกงั้นดูเต้
บ้านลุงแมน
อาจจะสวยเรา
ออกไหม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับจากผู้เชี่ยวชาญ อนุโกวิทานเกี่ยวกับพืชหัวนะครับซึ่งมาจากหลายที่วันนี้ก็เป็นการประชุมกลุ่มตรวจสอบ ความถูกต้องข้อมูลครั้งที่สองนะครับ
คือเขาใช้หัวไอ้อ่างเนี่ย สดๆนะมาทุบ เหมือนคัดแล้วก็ ฝนกับน้ำกับข้าว
ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับงานแลกเปลี่ยนได้ลงทะเบียนแล้วก็ได้ดูวิดีโอทั้งหมดเนี่ย
มันจะมีกลิ่นนิดนึง แต่ว่าจะกินเหมือน มันอะไรอะมันแก้ว อันนี้อันนี้ มันเหมือนที่มัน อ่าจะกินกินคล้ายกัน
เอ่อสภาพภูมิอากาศหรือว่าระยะเวลาในการเก็บหัว